ผมว่ามันแปลกๆแล้วครับ มอไซค์ที่ขี่สวนมาเขาใส่เสื้อกันฝนกันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะไปที่ด่านเจดีย์สามองค์ด้วยครับ ก็ตรงนี้เป็นทางลาดชันนะนู่นทุกคนดูนู่นหมอกอยู่ปลายภูเขานู่น โคตรสวย เนี่ยขับระมัดระวังด้วยนะครับทุกคน นู่นสะพานแดง เที่ยงครึ่งครับ ก็คือก็มีคนมา ปะปายนะ ตอนนี้คือมีทั้งเมฆฝนแล้วก็มีแดดออกด้วย ค่อนข้างร้อนนะ ต้อนรับสู่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ มาถึงแล้วดูทุกคนดูโคตรสวยเลย ภูเขาเรียงกันเป็นโอ้โหแล้วเขียวแบบว่าอุ้ยโคตรสูงอะ ลูกใหญ่มากเขาฝั่งนู้น สวยมากครับทุกคนโคตรสวยเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเที่ยวโว้ยไบเกอร์นะครับผม คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในการอยู่นะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ ตอนนี้เราก็ ยังอยู่ที่ลานกางเต็นท์น้ำตกผาแดงไร่จอมพานนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้านะ หลังจากนี้เราจะเก็บเต็นท์แล้วก็ออกไปที่ สะพานมอญสังขบุรีนะ แล้วก็จะไป ที่ด่านเจดีย์สามองค์ด้วยนะครับ วิวตอนเช้าของที่นี่ก็ ถือว่าดีนะ ได้เจอหมอกอยู่ที่ปลายเขานะครับ ถึงแม้ว่าครั้งเนี้ย จะมาแล้วไม่ค่อยเจอน้ำตกที่มันควรจะเยอะกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าบรรยากาศดีแล้วก็สถานที่ก็ดี กับข้าว ไม่แพงนะครับ ที่นี่แนะนำให้มากันนะ ทุกคนก็คือเช็คน้ำก่อนนะว่าช่วงไหนที่จะมีน้ำ แต่ทางร้านเขาแนะนำให้มาช่วงที่ อ่า เดือนเก้า เดือนสิบนะครับ ประมาณนี้นะ
ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราออกจากที่น้ำตกผาแดงนะ ไร่จอมพาน เมื่อคืนก็ ฝนตกตกหยุดหยุดนะครับทุกคน ถนนตรงนี้ก็เลยไม่แห้งสักทีนะ แล้วก็ลื่นมากครับ <laughs> ที่นี่ดีนะ อาหารไม่แพงด้วย แล้วก็ห้องน้ำมีหลายจุดมาก ก็พื้นที่ลานกางเต็นท์เขาเยอะนะ ห้องน้ำเขาก็เยอะตามเช่นกัน ก็ก็ถือว่าดีนะครับ สะดวกสบายดีครับ โอ้โห โอ้โห สไลด์เลยจ้า นี่มีมอเตอร์ไซค์อยู่สองคัน ไม่ได้มาด้วยกันนะครับ <laughs> โอ้ทางโคตรเละเลยทุกคน ไปไงวะเนี่ย ปั่นไปแล้วจ้า ปั่นไปแล้วจ้า โอ้โห โคตรเละอะ <laughs> รถพี่เขาหนักด้วยดูดิขนของมาเยอะเลยครับ ไปเอาไปตรงนี้ โคตรลื่นอ่ะ ต้องตาม ล้อรถยนต์ดีกว่า โอ้ย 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 โอ้โคตรลื่นทุกคน เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะ ไปครับทุกคน ตอนนี้ออกมาแล้ว ทุกคนดู หมอก บานเลย หมอกไหลจ้า ตอนแรกว่าจะกินข้าว อ่า ที่ที่เนี่ย แต่คนเยอะ <laughs> เลยไม่รอแล้ว เดี๋ยวออกไปหา ข้างนอกกิน ว้าว เย็นสบายมากครับ โอ้โห ช่วงนี้ทั้งหมอกทั้งฝนแน่นๆเลยนะครับ การเนี่ย เมื่อคืนก็ตกตกหยุดหยุดนะ ดูดิ โอ้โห ตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสามสองสามนะ เข้าสู่ถนนเส้นหลักนะ โอ้ นี่ครับทุกคนเราเลี้ยวขวากันมาแล้วนะ ตรงนี้ก็อีกหกสิบเจ็ดกิโลนะครับ ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้วิวสวยมาก มันจะมี หมอก อยู่ตามยอดเขานะ อย่างฝั่งซ้ายมือผมเนี่ย เนี่ยครับ หมอกปกคลุมยอดเขาเลยนะ ข้างหน้านู้นก็มี เย็นมากอ่ะ ตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถอยู่ที่ยี่สิบแปดองศานะ นี่นะครับ ผมว่ามันแปลกๆแล้วครับ มอไซค์ที่ขี่สวนมาเขาใส่เสื้อกันฝนกันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> หรือว่าข้างหน้าเรามันตกอยู่นะ เมฆฝนอย่างนั้นเลยนะข้างหน้าเราเนี่ย ถนนเส้นนี้ก็ ยาวๆเลยนะ สองข้างทางก็ ต้นไม้ป่าเขาทั้งนั้นเลยครับ ไอ้ขี่ก็ระวังหน่อยนะเพราะว่าถนนเส้นนี้ มัน ถ้าฝนตกผมว่ามันลื่นนะ เนี่ยครับ รถออกกันมาเขาก็ใส่ชุดกันฝนกันมาอีกแล้วครับ นั่นน่ะสิ เราจะรอดกันไหมเนี่ย เริ่มไต่เขาขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้โห มอไซค์ยังอืดแต่ดูลุงแกปั่นดิ โอ้เราไปดูสะพานมอญกันในช่วงนี้ช่วง วันพระด้วยวันนี้มันเข้าพรรษานะครับ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมแต่คนขี่รถสวนกลับมาเนี่ยเยอะ เนี่ยเขาใส่ชุดกันฝนกลับมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเป็นยังไงกันครับเนี่ย โอ้ตรงนี้นี่คือทางชันต่อเนื่องเลยนะครับ อ้าวแข็งแรงมาก ทุกคนเดี๋ยวตรงนี้อีกหกสิบสามกิโล ไปดูว่าสะพานมอญจะเป็นยังไงแล้วก็ระหว่างทางเนี่ย ผมจะโดนฝนไหม เพราะว่าข้างบนหัวผมเนี่ยเมฆฝนทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยแล้วดูเขาขี่รถกันออกมาดิโอ้โหชุดกันฝน ทำทำกันมาเลยทุกคนเลยจ้า <laughs> นะครับไปลุ้นกันว่าจะโดนฝนไหม ฝนตกแล้วครับ อ่าก็ว่าแล้วทำไมเขาใส่ชุดกันฝนกันออกมาทั้งนั้นเลย ฝนตกอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ไม่มีที่หลบเลยจ้า ลุยไปต่อนะทุกคน อีกหกสิบกิโล ไปครับทุกคนตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะ ดีมากตกแค่นี้ไม่ต้องตกเยอะ ตกแบบพอเป็นพิธีก็พอนะครับ ไอ้ดูหมอกที่ปลาย ภูเขากันทุกคน โอ้ ผมไม่เคยมาเลยนะถนนเส้นนี้ สะพานมอญนี่ยังไม่เคยมานะนี่ครั้งแรกนะเนี่ย ครับนี่ผ่านน้ำตกเกิงกระเวียมา หน่อยเดียวนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปที่ด่านเจดีย์สามองค์ด้วยครับ ก็ตรงนี้เป็นทางลาดชันนะนู่นทุกคนดูนู่นหมอกอยู่ปลายภูเขานู่น โอ้โหโคตรสวย นี่ขับระมัดระวังด้วยนะครับทุกคน เพราะว่ามัน ผมว่าถนนมันไม่ดีด้วยแล้วมันมันออกแนวลื่นๆนะ เพราะฝนมันตกครับ โอ้ โห เนี่ยครับสวนออกมากันเยอะนะครับ ว้าวมาเป็นแก๊งเลย ทุกคนดูตรงนี้ก่อน สวยนะสวยนะ ดีนะครับว่าตรงนี้ฝนมันหยุดให้เรานะ แต่ถนนเนี่ยคือมันเหมือนว่า พอฝนตกอ่ะ มันพาดินมาแปะถนนอยู่นะมันเลยลื่นๆหน่อยนะ ให้พี่กระบะเข้าไปก่อน ไปจ้า ไปจ้าอีกสี่สิบสี่กิโลครับผม เนี่ยคนออกมาเยอะมากครับแสดงแสดงว่าเมื่อเมื่อคืนนี่น่าจะไปนอนที่สังขะกันเยอะนะ เพราะผมขี่เข้ามานี่รถเข้าแทบจะไม่มีนะ โอ้โหนี่โคตรสวยเลย ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ อีกสามสิบสี่กิโลจะถึงแล้วแต่ยังไม่มีที่พักนะ เดี๋ยวไปหาเอาไม่รู้เหมือนกันว่าจะนอนที่ไหนนะ
อ่ะนี่ครับ เรามาถึงกันแล้วนะสะพานมอญ คือขี่รถอ้อมมา
อ้อมมามาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ไม่ได้ไปทางฝั่งนู้นนะ
จุดที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นฝั่งมอญนะครับทุกคน มันไม่ใช่ฝั่งไทยนะ คือผมตั้ง จี พี เอส ว่าสะพานมอญนี่แหละ มันก็พาผมขี่อ้อมมาที่ฝั่งนี้ทันทีเลยนะ คือเราไม่ได้ข้ามจากฝั่งนู้นมานะ เราขี่รถข้ามมาเลย มันจะอ้อมไปนะครับ มาโผล่ฝั่งนี้เลย ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งไทยที่ผมชี้อยู่เนี่ย แล้วก็ฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะเป็นฝั่งมอญนะครับ มาถึงตรงที่สะพานมอญเนี่ยประมาณเที่ยงครึ่งนะ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีแดดด้วย น่าจะเป็นแดดแรกของวันเนี้ย เพราะว่าขี่ม้าคือครึ้มฝนตลอดนะ มาช่วงตรงนี้ก็คือจะเจอแดดอยู่แป๊บเดียวจริงๆนะทุกคน พอหลังจากที่ผมออกจากสะพานมอญไปเนี่ย ไปหาที่พัก พอได้ที่พักแล้วผมก็จะเดินทางออกจากที่พักเนี่ย ไปต่อที่เจดีย์สามองค์นะ ด่านเจดีย์สามองค์ ก็ฝนก็ตกปรอยๆตกตลอดนะครับ แต่คือแต่ยังโชคดีที่ว่าไม่ได้ตกแรงมากนะ
ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราไปที่นี่สามองค์ ตอนนี้ได้ที่พักแล้วนะ ตอนนี้สองโมงครึ่งแล้วครับ บ่ายสองโมงครึ่งนะ เราจะไปการได้ที่พักแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายที่พักให้ดูตอนขากลับมานะ นี่ได้ที่พักเรียบร้อยมีการกันเป็นหนึ่งร้อยกิโลเมตร เออไปถ่ายที่พักให้ดูที่พักก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเป็นห้องนะไม่ได้กางเต็นท์นะ รอบนี้ห้าร้อยบาท เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูว่าที่ห้องชื่ออะไรผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วแหละ ลืมแล้ว <laughs> แต่วิวโอเคอยู่ครับ สวยอยู่แต่ผมไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงแต่ตอนกลับมานะไปตอนนี้เรา น่าจะยี่สิบโลได้มั้งยี่สิบโลยี่สิบกว่าโลออกมาหน่อยเดียวนี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปนะไอ้ด่านเจดีย์สามองค์นะครับจะเป็นชายแดนนะทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้แหละอ๋อนี่แต่สองมีพีทีด้วย เดี๋ยวขากลับค่อยเติมด้วยกันจากตรงนี้ประมาณสิบเก้ากิโลอ่าพีทียังทำไม่เสร็จ โอเคตอนนี้น้ำมันเราเหลือสามขีดสบายเดี๋ยวเติมเต็มถังแล้วพรุ่งนี้ยิงยาวกลับฝนเริ่มมาแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เจดีย์สามองค์เลยครับ ครับทุกคนอีกห้ากิโลถึงแล้ว นี่ก็ มีแต่ภูเขาต้นไม้ ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เมฆฝน รอบตัว เขียวชอุ่มเลย สวยมากทุกคนตรงนี้ สวยมาก สวยมาก สวยจริง ยินดีต้อนรับสู่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับมาถึงแล้วดูทุกคนดูโคตรสวยเลย ภูเขาเรียงกันเป็นโอ้โห แล้วเขียวแบบว่าอุ้ยโคตรสูงอ่ะ ลูกใหญ่มากเขาฝั่งนู้น สวยมากครับทุกคนโคตรสวยเลย ถึงแล้วครับทุกคน รูปก่อนสิ นี่ทุกคนถึงแล้วด่านเจดีย์สามองค์ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับเราก็มาถึงด่านเจดีย์สามองค์แล้วนะ นี่ตรงนี้ เจดีย์สามองค์ แล้วรอบๆเนี่ยเขาจะมีพวกร้านขายของเต็มเลยนะ ขายอะไรบ้างไม่รู้ครับคือคือหลายร้านเลย ฝั่งนู้นก็ด้วย ฝั่งนู้นก็มี แต่ด่าน พรมแดนไม่รู้ไปทางไหนนะเดี๋ยวผมถามแถวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ คือร้านค้าโซนนี้นี่คือเป็น ฝั่งของพม่าหมดแล้วนะแล้วตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆอยู่ครับ แล้วก็มาเจอนี่ อันนี้คืออะไรครับ
โมซ่านะครับ คุณโมซ่ามันมัน โมซ่า มันคือ ขายยังไงอะคะ สิบลูกสามสิบ
เจ็ดลูกสามสิบ
ครับ มีใครพอจะฟังออกบ้างไหมครับว่าขนม อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ฟังอยู่หลายรอบนะ แต่ฟังไม่รู้เรื่อง ใครที่พอฟังออกหรือว่ารู้จักนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ ส่วนตลาดเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกขายพวกเสื้อผ้าต้นไม้หรือไม่ก็เป็นพวกขายของฝากนะ เหมือนตลาดของฝากทั่วไปเลยครับ ก็เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้เราก็จะกลับที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มที่จะตกลงหนักขึ้นเรื่อยๆนะ
ไปทุกคน เดี๋ยวไปที่พักกันเนี่ยครับ ตรงเนี้ยคือด่านเลยนะ ด่านเข้าออกเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย แต่ตอนนี้ด่านเขาปิดอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวเรากลับไปที่พักกันครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงสามสิบแล้ว
เรากลับมาถึงห้องพักแล้วนะครับ ห้องพักที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนสุขเจริญนะ ห้องที่ผมอยู่เนี่ยคืนละห้าร้อยนะ ก็จะมีกาน้ำร้อนให้ที่เห็นนี่เลย แล้วก็เตียง แล้วก็ทีวี แล้วก็แอร์ ห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ห้องพักที่นี่วิวค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นหน้าฝนนะ แล้วก็จะมียุงเยอะหน่อย ใครที่มาแนะนำให้พกยากันยุงมาด้วยนะ เพราะว่ายุงเยอะจริงๆ ผมไปนั่งชมวิวหน้าห้องได้แค่แป๊บเดียวอะ ต้องขนของกลับเข้ามาในห้องนะ ไม่ไหว ยุงดุมาก ส่วนที่เห็นนี่คือผมเอาเต็นท์มาตากไว้นะครับ มันเปียกตั้งแต่เมื่อคืน ก็เอามาล้างแล้วก็ตากไว้ในห้องเนี่ยครับช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงตอนที่ฝนมันตกนะครับ มันจะมีเมฆหมอกลอยฟุ้งอยู่เต็มเลยนะครับ ที่นี่ถือว่าบรรยากาศดี ราคาไม่แพงนะ แล้วก็เจ้าของเขา ก็ใจดีนะ ที่นี่มีที่กางเต็นท์ด้วยนะ อ่า ผมไปถามมาเขาบอกว่าหัวละหนึ่งร้อยเองนะ ซึ่งราคาเนี่ยผมไม่ ไม่ ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ตอนที่ผมไปอ่ะหัวละหนึ่งร้อย ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่หาที่พักแถวสังขบุรีนะ แนะนำให้เป็นที่นี่ราคาไม่แพงนะ แล้วก็มีห้องหลาย หลายโซนอ่ะ ลานกางเต็นท์ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เขาก็จะมีแคร่แล้วก็มีพื้นที่หญ้าให้กางเต็นท์ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็คงจะต้องขอปิดคลิปกันไว้ที่ตรงสะพานมอญช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ผมกลับจากสะพานมอญเนี่ยสังขบุรีเนี่ยขี่รถกลับกรุงเทพ แล้วก็จะแวะสถานที่ต่างๆในขากลับนะ รวมถึงแวะประทับตาอุทยานทุกที่ที่ผมผ่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ